สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องโรคไตกันครับ คือเราได้รวบรวมข้อมูลมา อยากจะมาเจาะลึกกันทำความเข้าใจภาพรวมโรคนี้เลย ตั้งแต่ต้นตอไปจนถึงเอ่อการดูแลรักษาล่าสุดเลยครับ จริงๆ แล้วไตนี่สำคัญกว่าที่หลายคนคิดนะฮะ ไม่ใช่แค่กรองของเสียอย่างเดียว แต่ข้อมูลที่เราดูมานี่เขาเน้นเลยว่ามันคุมสมดุลน้ำเกลือแร่ แล้วก็ยังสร้างฮอร์โมนสำคัญสำคัญด้วย อย่างฮอร์โมนช่วงสร้างเม็ดเลือดแดงเอ่อแล้วก็วิตามินดีด้วยครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วจุดที่น่าสนใจมาก ๆ จากข้อมูลนะคะ คือโรคไตเรื้อรังเนี่ยเขาเรียกว่าภัยเงียบจริง ๆ เพราะว่าระยะแรก ๆ แทบไม่มีอาการเตือนเลยค่ะ คนส่วนใหญ่ก็เลยไม่รู้ตัว กว่าจะรู้ตัวหรือกว่าจะวินิจฉัยเจอเนี่ย ไตก็อาจจะทำงานแย่ลงไปเยอะแล้ว อันนี้น่ากังวลมากค่ะ
โห แล้วที่น่าตกใจจากข้อมูลคือ สาเหตุหลักๆ เลยดันมารุมาจากโรคใกล้ตัวเรามากๆ อย่างเบาหวาน ความดันโลหิตสูง พวกนี้ครับ
ใช่ค่ะ
ตัวเลขในเอกสารนี่ชัดเลยนะ ประมาณ หนึ่ง ใน สาม ของผู้ใหญ่ที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็ หนึ่ง ใน ห้า ของคนที่มีความดันสูง ก็มีภาวะโรคไตเรื้อรังแฝงอยู่ด้วย
ค่ะ แล้วนอกจากโรคประจำตัวพวกนี้นะคะ พฤติกรรมในชีวิตประจำวันเราเนี่ยแหละค่ะ ตัวเร่งเลย
พฤติกรรมเหรอครับ เช่นอะไรบ้างครับ
อันดับแรก ๆ เลยก็เรื่องอาหารรสจัดค่ะ โดยเฉพาะเค็มจัด ข้อมูลบอกว่าคนไทยเรากินโซเดียมเฉลี่ยสูงกว่าเกณฑ์เยอะเลยนะคะ เกณฑ์คือไม่ควรเกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน
เทียบเท่าเกลือแค่ช้อนชาเดียวเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ แค่นั้นเอง แต่ที่เรากินกันจริง ๆ มันมักจะเกินไปเยอะ ต้องระวังพวกโซเดียมแฝงด้วยนะคะ ในซอสปรุงรสต่างๆ อาหารแปรรูปเอ่อขนมกรุบกรอบ พวกนี้มีหมดเลย
อ๋อครับ
อีกเรื่องก็คือการใช้ยาค่ะ โดยเฉพาะยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็น เอส เอ ไอ ดี อย่างพวกไอบูโปรเฟน ถ้าใช้บ่อยๆ ประจำประจำ หรือพวกยาชุด ยาสมุนไพรบางชนิด อาหารเสริมที่ไม่น่าเชื่อถือ พวกนี้ก็ทำร้ายไตได้เหมือนกัน
อืม ครับ
แล้วก็มีเรื่องสูบบุหรี่ หรือแม้แต่การดื่มน้ำน้อยเกินไปก็มีผลเสียต่อไตได้ค่ะ
ถึงจะบอกว่าเป็นภัยเงียบ แต่ถ้าสังเกตดีๆ ก็พอมีสัญญาณเตือนอยู่บ้างใช่ไหมครับ จากข้อมูล
ใช่ค่ะ อาจจะมีบ้างแต่ต้องช่างสังเกตนิดนึง เช่น ปัสสาวะเริ่มมีฟอง อาจจะเพราะมีโปรตีนรั่วออกมา
อ๋อครับ
หรือว่ากลางคืนต้องลุกมาปัสสาวะบ่อยกว่าเดิม บางคนอาจจะมีบวมนิด ๆ ที่เปลือกตาหรือเท้าตอนเช้าๆนะคะ
แล้วถ้ารุนแรงขึ้นล่ะครับ พวกระยะท้าย
ค่ะ พอเข้าสู่ระยะที่รุนแรงขึ้น เช่นระยะ สี่ หรือ ห้า ที่ค่า อี จี เอฟ อาร์ มันต่ำกว่า สามสิบ แล้วเนี่ย อาการจะเริ่มชัดเจนขึ้นมากค่ะ เช่นบวมเยอะขึ้น เห็นได้ชัด เหนื่อยง่าย เบื่ออาหาร คลื่นไส้ หรือบางทีก็มีอาการคันตามผิวหนังร่วมด้วยค่ะ
ๆ เข้าใจครับ แล้วทีนี้การวินิจฉัยล่ะครับ ต้องตรวจอะไรบ้าง
หลักๆ เลยนะคะ ก็มีการตรวจเลือดค่ะ เพื่อดูค่าครีเอตินิน แล้วก็นำไปคำนวณค่า อี จี เอฟ อาร์
อ๋อ ค่า อี จี เอฟ อาร์ ที่บอกว่าไตกรองได้ดีแค่ไหนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่านี้จะช่วยประเมินการทำงานของไต แล้วก็ใช้แบ่งระยะของโรคไตด้วย กับอีกอย่างที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลย ก็คือการตรวจปัสสาวะค่ะ เพื่อหาโปรตีนรั่วหรือที่เรียกว่า albuminuria
ครับ
อันนี้ถือเป็นสัญญาณแรก ๆ เลยที่บอกว่าไตเริ่มมีปัญหาแล้วค่ะ
ฟังดูแล้วก็แอบน่ากลัวนะครับ แต่ข้อมูลก็บอกว่าเราป้องกัน หรืออย่างน้อยก็ชะลอโรคได้
ได้ค่ะ ป้องกันได้แล้วก็ชะลอได้ เน้นปรับพฤติกรรมเลยค่ะ ทั้งคุมน้ำหนักออกกำลังกายสม่ำเสมองดบุหรี่
ครับ
แต่หัวใจสำคัญที่สุดที่ข้อมูลเน้นย้ำมากๆ ก็คือเรื่องอาหาร
เรื่องกินนี่เอง
ใช่ค่ะ ลดเค็มให้ได้น้อยกว่า สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน คุมโปรตีนไม่ให้กินเยอะเกินไป เลี่ยงของหวานจัดๆ มันจัดๆ แล้วก็ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอค่ะ
และที่สำคัญคือตรวจสุขภาพประจำปี โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง
ถูกต้องค่ะ กลุ่มเสี่ยงนี่สำคัญมาก เช่นคนที่เป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือว่ามีคนในครอบครัวเคยเป็นโรคไตมาก่อน พวกนี้ต้องยิ่งระวังและตรวจเช็คสม่ำเสมอค่ะ
แล้วถ้าเกิดเป็นขึ้นมาแล้ว แนวทางการรักษาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จะขึ้นอยู่กับระยะของโรคที่เป็นค่ะ ถ้าเป็นในระยะเริ่มต้นถึงปานกลางคือ stage หนึ่งถึงสามเนี่ย เป้าหมายหลักๆ เลยคือพยายามชะลอไม่ให้ไตเสื่อมเร็วขึ้นค่ะ ต้องคุมโรคประจำตัวให้ดีมาก
อย่างเบาหวานความดัน
ๆ ใช่ค่ะ ถ้ามีความดันสูงร่วมกับมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะด้วยเนี่ย เป้าหมายความดันควรจะต่ำกว่า ร้อยสามสิบ แปดสิบ แล้วก็ปรับเรื่องอาหารตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด อาจจะต้องใช้ยาบางกลุ่มเข้ามาช่วยปกป้องไต เช่นกลุ่ม เอ ซี อี ไอ หรือ เอ อาร์ บี รวมถึงต้องคอยดูแล้วก็รักษาภาวะแทรกซ้อนอื่น ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น เช่นภาวะโลหิตจางค่ะ
ครับ แล้วถ้ามันไปถึงระยะสุดท้ายแล้วล่ะครับ ที่ค่า อี จี เอฟ อาร์ ต่ำกว่า สิบห้า
ค่ะ ถ้าถึงระยะสุดท้ายหรือ stage ห้า แล้วเนี่ย ก็จำเป็นต้องได้รับการบำบัดทดแทนไต หรือ เค อาร์ ที ค่ะ
เค อาร์ ที
ค่ะ ย่อมาจาก Kidney Replacement Therapy ซึ่งปัจจุบันก็มีทางเลือกหลักๆ อยู่ สาม วิธีค่ะ หนึ่ง. คือการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม หรือ Hemodialysis
อันนี้ที่ต้องไปโรงพยาบาลบ่อยๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องไปทำที่ศูนย์ไตเทียม สัปดาห์ละประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ครั้งหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมง สอง. คือการล้างไตทางช่องท้อง หรือ peritoneal dialysis วิธีนี้ผู้ป่วยจะได้รับการผ่าตัดใส่สายสวนไว้ที่หน้าท้อง แล้วก็ทำการล้างไตเองได้ที่บ้านทุกวันค่ะ
อ๋อ ทำเองที่บ้านได้
ค่ะ แต่ต้องทำทุกวันนะคะ แล้วก็ต้องดูแลเรื่องความสะอาดดีมากๆ สาม. คือการปลูกถ่ายไตหรือ kidney transplant
อันนี้ดูเป็นทางออกที่ดีที่สุดหรือเปล่าครับ
ถือว่าเป็น gold standard หรือมาตรฐานทองคำเลยค่ะ เพราะว่าให้คุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด ผู้ป่วยมักจะมีอายุยืนยาวกว่าวิธีอื่น
แต่ก็มีข้อจำกัด
ใช่ค่ะ ข้อจำกัดสำคัญเลยคือการขาดแคลนไตบริจาคค่ะ รอกันนานมาก แล้วก็ถึงแม้จะปลูกถ่ายสำเร็จแล้ว ก็ต้องกินยากดภูมิคุ้มกันไปตลอดชีวิต เพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายปฏิเสธไตใหม่
อืม ครับ เข้าใจเลย
นอกจาก สาม วิธีนี้ก็มีอีกทางเลือกหนึ่งคือการดูแลแบบประคับประคองหรือ palliative care อันนี้สำหรับผู้ป่วยที่ไม่สามารถหรืออาจจะไม่ต้องการรับการบำบัดทดแทนไต แล้วก็จะเน้นไปที่การควบคุมอาการต่างๆ แล้วก็รักษาคุณภาพชีวิตให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ฟังดูแล้วการปลูกถ่ายไตน่าสนใจสุด แต่ก็มีข้อจำกัดเรื่องไตบริจาคกับยากดภูมิ แล้วในแง่ของเอ่อนวัตกรรมใหม่ๆล่ะครับ มีอะไรที่พอจะเป็นความหวังให้ผู้ป่วยบ้างไหม
มีค่ะ วงการแพทย์ก็พยายามพัฒนาอยู่ตลอดนะคะ ข้อมูลที่เราดูกันก็ชี้ไปที่ยาใหม่ๆ หลายตัวเลย อย่างกลุ่ม เอส จี แอล ที ทู inhibitors หรือว่า จี แอล พี วัน อาร์ เอส
ชื่ออาจจะฟังดูยากนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ แต่ยาพวกนี้นอกจากจะช่วยคุมเบาหวานแล้วเนี่ย ยังพบว่ามีผลดีมากๆ ในการช่วยชะลอความเสื่อมของไต แล้วก็ช่วยปกป้องหัวใจได้ด้วยค่ะ ถือเป็นข่าวดีมากๆ
โอ้โห ดีเลยครับ แล้วมีอะไรที่แบบล้ำกว่านั้นอีกไหมครับ แบบในอนาคตไกล
ที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ แล้วก็ยังอยู่ในขั้นตอนการวิจัยและพัฒนาอยู่นะคะ ก็คือไตเทียมชีวภาพ หรือ bioartificial kidney ค่ะ
ๆ ไตเทียมชีวภาพ
ใช่ค่ะ แนวคิดก็คือพยายามสร้างไตที่ทำงานได้ใกล้เคียงกับไตจริง ๆ ของเราเลย แล้วสามารถปลูกถ่ายเข้าไปในร่างกายได้
โห ถ้าทำได้นี่สุดยอดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลล่าสุดที่ดูมาคาดว่าอาจจะเริ่มมีการทดลองในมนุษย์ได้ในอีกประมาณ สี่ถึงห้า ปีข้างหน้านี้ค่ะ ซึ่งถ้ามันสำเร็จจริง ๆ นะคะ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่มากๆ เลยสำหรับการรักษาผู้ป่วยโรคไตระยะสุดท้าย
ว้าว ฟังแล้วมีความหวังขึ้นเยอะเลยนะครับ
ค่ะ มีความหวังแน่นอนค่ะ แต่ว่ามันก็มีประเด็นที่น่าสนใจให้เรากลับมาคิดต่อนะคะ คือถึงแม้ว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์ ทั้งยาใหม่ๆ หรือความหวังเรื่องไตเทียมชีวภาพเนี่ย มันจะก้าวหน้าไปมากแค่ไหนก็ตาม แต่ข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ มันก็ตอกย้ำอยู่ดีว่า ปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่สุดที่นำไปสู่โรคไตเรื้อรังส่วนใหญ่เนี่ย มันดันมาจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง อย่างเบาหวาน ความดันสูง แล้วก็เอ่อพฤติกรรมการกินการใช้ชีวิตของเราเองนี่แหละค่ะ
เป็นมุมมองที่ชวนคิดจริง ๆ ครับว่า ท่ามกลางความก้าวหน้านวัตกรรมทางการแพทย์ที่มันน่าตื่นเต้นมาก ๆ เนี่ย สุดท้ายแล้วกรอบป้องกันไตที่ดีที่สุด อาจจะยังเป็นการกลับมาดูแลสุขภาพพื้นฐานของเราง่าย ๆ ในชีวิตประจำวันนี่แหละครับ ของแต่ละคนเองว่าไหมครับ